วันนี้เราจะมาหาจั๊กจั่น ใน วันเสียงร้อง ไปครับเข้าป่าเลยขี้เกียจพูดละ
อ่า แล้ว ไม่ชอบดราม่าตลอด
เฮ้ยอันนี้ว่างเว้ยตัวอ่อน
นะ
ไหนไหน
นี่ตัวอ่อนเลย
นี่กำลังออก
เอาเลยก่อน
นี่นี่กำลังออก
นี่ตัวอ่อน นี่เป็นตัวอ่อนมันครับผม
นี่กับตัวอ่อนนี่นี่นี่
อ่าแล้วว่าแล้วคือประจับนะครับผม
อ่าหยิบหยิบเลยครับ หยิบเลยครับ
คือประจับ
อ้าว
เว้ยโน
อันนี้เป็นตัว
มันกำลังขึ้น
มันกำลังหลอกอ่ามันกำลังหลอก
ตอนน่ะ
มันกำลังขึ้น
ใช่ไหม
อันนี้มันก็จะเป็นตัวลอกคราบนะคะ
ครับผม ยังล่ะ งูเปล่า
นี่นะคะมันก็จะเป็นตัวอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอ่อนจั๊กจั่นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตัว ซากจั๊กจั่นที่มันลอกคราบไป นี่
ปิดงานครับมื้อนี้ ได้ขวดหนึ่งเต็มๆนอน
ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ